ครับก็สวัสดียามแลงครับผมสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้ก็รอทงรอทาหาอยู่หากินคือเก่าพามาดักหนูครับผม มื้อนี้เอากับเหล็กนะครับผม บ่วงนี่เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าหาของหนูนี่ใส่ยากนะครับช่วงนี้เดี๋ยวลองวางกับเหล็กเบิ้งนะครับสำหรับมื้อนี้กับเหยื่อขี้ไต้นะครับไม้เก่าที่ผมมาใส่บ่วงนะครับ บ่วงมันขาดพี่น้องผมบ่วงขาดสองหลังนะครับแต่ว่ามื้อนี้เอา กับเหล็กมาลองเบิ้งนะครับผมไปเดี๋ยวไปดักกันนะครับมันสิคำก่อน พูนฝนตกอยู่หลังเขาพุ่นนะพุ่น ขาวลากอยู่พุ่นนะครับ บ่รู้ว่าฝนที่ตกห้ามบ่มื้อนี้ก็ได้เอ้าเดี๋ยวผมไปดักคุยเก้าผมอยู่กลางทางนี่พี่น้องครับผมบ่วงขาดนะครับคลิปที่แล้วนี่ครับผมหนูคุยกลางทางนี่ครับเนี่ย แหลกเบิดแล้ว ฝนตกกะทรงเก่าๆบาดนี่ หูเก่าๆกับที่ทรงใหม่ๆคือกันเบิดนะครับบาดนี้ <laughs> เหี้ยหูมันอยู่นี่ครับ นี่มันขวดถมบ่วงผมนะรอบที่แล้ว นี่ครับนี่ครับใต้ คุมยานี่ นี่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 เห็นปะ เกียงเกียงอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวจะหามองวางก่อน ผมว่าสิวางหนาคุยนี่แหละจากหลังนึงนะครับผม นี่ ทางออกคือไหลทางเถอะ วางมองไหน วางข้างหน้าเลยบ่ นี่ครับ เอากับดักมาเพิ่มครับมือนี้กับดักมาอีกหาหลัง กับเหยื่อขีดไต้ปั้นห่อผ่ามานะครับอ้าวมือนี้ล้องน้ำหอมสูตรบ่าวไทบ้านนะครับผม สูตรทดลองนะครับ ว่าสีเด็ดบ่หนูที่ทนไหวบ่นะครับเนี่ย โอ้กับดักแข็งใจได้นะครับ แต่ว่านี่ยาวผด นี่นะครับ เอา วัดกันไปเลย พุ่นครับผมทางมันออกมานะครับเห็นปะ เดี๋ยวสิวางไว้นี่หลังนึงนะครับ ต่อไม่นี่ก็ได้ เอานะครับ นี่ละนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมยังบ่ได้นะครับเนาะหูเกี้ยงๆเนี่ย หุ่นทางมันแลนนะครับ รอบที่แล้วมันกัดบ่วงผมครับ เดี๋ยวหามองวางก่อนนะครับผม วางมองใด ที่วาง วางเทงนี่นะครับมันที่กินบ่ไหน เนี่ยเทงคุยเนี่ยเฝ้าดักแล้วครับมื้อนี้ออกมาคำเลยนะครับ ตะเว้นกับใกล้ที่ตกดินแล้ว เจ็บเจ็บ นี่อีกคุยนึงครับเนี่ย คุยนี่ หูมันใหญ่ปานใดนะครับเดี๋ยวที่วางไว้นี่แถวๆหน้าหูนี่แหละนะครับ นี่ครับผม สีมานบ่ น้ำหอมเบาได้บ้านนี่ มัดไว้ครับ ดักไว้น้ำทางเที่ยวน้ำนะครับผม คุยนี่ดักสองหลัง หน้าคุยอยู่นี่ครับทางเที่ยวมันอยู่นี่นะครับ รอลุ่น ฝนลิ้นครับบาด <laughs> มืดตึ๊บเนาะครับเนาะพุ่นอยู่หลังเขาพุ่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่บ่วงให้มันแล้วโอ้ไอใส่กับดักให้มันแล้วนะครับผมเดี๋ยวจังรอรุ่นกันนะครับเนาะ กำลังใส่ได้เครื่องเดียวนะครับ เดี๋ยวพ่อกันตอนยามพุ่นละนะครับผม ครับสวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึงครับผมเช้านี้ก็อากาศเย็นๆนะครับผมเมื่อคืนนี่ฝนตกลิ้นนะครับ ไม่รู้ว่ากับดักสิเป็นยังไงอ่ะไปลุ้นน้ำกันนะครับผม นี่ครับขุยมันอยู่ เดี๋ยวเบื้องหลังนี่ก่อน มาวะ บอลั่นครับผม นี่กับดัก ฝนตกลิ้นนะครับเมื่อคืนนี่ หลังนี่ หลังนี่กับบอลั่น โอ้หนู หนูตัวนี้น่าจะตื่นบวงแล้วครับ รอบที่แล้วมันเห็ดบวงผมขาดไป ใส่ไปสามหลังมันนี่ หลังนึงอยู่หน้าคุย บอลั่นครับผมบอเอา โอ้มันฉลาดแล้วครับหนูตัวนี้ มันรู้แล้วมันรู้กับดักแล้วนะครับ บ่ได้กินคือเก่า อือหือสิดักจังไดเนาะตัวนี้ มาเบิ่งในนานี่ครับบัดนี้ ในนาแถว ใกล้ๆกันนี่มีอยู่สองขุยนะครับ ถือบ่วงผมตัวนึงแล้วขุยตรงนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งขุยนี่ก่อนเนี่ย ดักไว้สองหลังนะครับ ดักนาคุยกับทางเที่ยวมัน มาหรือเปล่า บ่ลั่นครับอือหือกินยากแค่หนูนี่ โอ้โห เห็นบ่ครับทางมัน น่าคุยเด้ เอาบ่ น่าคุยกับบ่ลั่นโอ้โห นี่ครับผมมีตัวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่ามันต่ำบวงผมอยู่แต่ว่าขี้ไต้มันบ่เข้า มันบ่เอา หนูจังไดมาเข้ากับดักยากแท้ บ่ลั่น เดี๋ยวเบิ่งขุยนี่ครับเนี่ย น่าคุยเอาวะ คือเก่าพี่น้องครับผมมันบ่เอาขี้ไต้ นี่นี่นี่ ใส่เหยื่ออย่าง ช่วงนี้อันนี้ก็บ่เอานะครับ ข้างหน้านี้หลังหนึ่งครับเนี่ย ก็รู้ว่าห้อยเก่าห้อยใหม่นะครับนี่ เห็นไหม มันอยู่เทงคณะนี่ครับหนู ใส่ไว้หลังเดียว เอ้าลั่นพี่น้องครับผม เรียบร้อยน้ำ มาแล้วแต้มหนึ่งอู้ เป็นหนูรุ่นนี้ครับเนี่ย หนูตัวพ่อใหญ่บันได ว่าอยู่มาใส่บวงมันขึ้น หลุดต่ำบวง โอ้ใหญ่เติบนะครับ นี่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 เรียบร้อยแล้วครับผม รุ่นนี้ก็ ลังออมแซบครับเนี่ยกระดูกกรอบ นี่ดูเทาๆนะครับเนาะ เอาละ เก็บ มาเบิ่งขอบสระนี่ครับบัดนี้ ย่างมาไกลเติบ <laughs> ส่วนที่เห็นนะครับหนูแต่ละตัวช่วงนี้หายาก กับดัก ใช่ละ มองไป มองนี่ครับเนี่ย ใส่ไว้หลังเดียว มาบ่ กับดักกับดัก บอลั่นครับ คือเก่า น่าคุยเอาบ่พี่น้องครับผม บ่เอา บ่ลั่น โอ้โหกินยากแค่หนูนี่ นี่ครับผมว่าอยู่นะครับตัวนี้เพราะว่าทางมันเกี่ยงอยู่ ปุ่นเห็นบ่ทางมันครับผม เกี่ยงเลยแต่ว่ามันบ่เอาครับช่วงนี้ รัดไว้ในนานี่หลังหนึ่ง มาหรือเปล่า ใช่ละ กับดักอุ้ยคือเก่าน้องเอ้ย มันมีอย่างมาแตะ นี่ ห้อยมันแล่นลงมาข้างหน้านี่ครับผมเนี่ยนี่ ทางมัน เชิงขอบสระนี่หลังหนึ่ง มาบ่ คือจังดักยากแท้หนู ใช่ละกับดัก เฮ้ยกับดักหายพี่น้องครับผม กับดักหายไปแล้ว เฮ้ย โอ้ยบ่ถืออีกแล้ว อู้ ลั่นพลาดพี่น้อง <laughs> อู้บ่หมานครับผม เอ๊ะกับดัก modify นี่คือลั่นพลาดดีแท้ ปกติผมเอากับดักธรรมดานี่ บ่เคยพลาดหลายปานนี้นะ หรือว่ามันเหยียบมองนี่ก้อนพี่น้องครับผมก็เลยลั่นถึกดังมัน นะครับหัวมันบ่ทันได้เข้ามาเลิกนะครับผม โอ้ยสิหมานตัวเดียวอีกแล้วที่มื้อนี้ก็ได้ดักหนูได้มื้อละโตครับช่วงนี้ บ่ค่อยหมาน นี่หูหนึ่งผมคิดว่ามีโตขึ้นกัน บอลั่นครับ นี่ไหม หูหนูนะครับเนี่ย ห้อย หูเปี่ยวมันออก บอลั่นครับ อาจจะเป็นโตอยู่เรื่องเท่งกันครับที่กับดักลั่น บุถึก เหลืออยู่สองหลังครับ ใกล้สิเบิดแล้ว สิหมานตัวเดียวอีหลีบ่มื้อนี้ก็ได้ หลังนึงอยู่นี่ กับดัก อยู่คือเก่าครับผม หมักปลาไว้นึกว่าจะมีหนู หลังสุดท้ายครับผม ถือให้ได้ไหม กับดัก เหมือนเดิมพี่น้องครับผม บ่ถึก บ่มีหนูมา บ่หมานอีกแล้วนะครับผม ถึกตัวเดียวอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ได้มื้อละโตครับผมอู้หนูบอกเข่านะครับผม อ่ะ เราไปสรุปผลงานกัน <laughs> เอาละครับผมสรุปผลงานครับกับดักเป็นหอบ <laughs> เป็นหาบพี่น้องครับผมถึกหนูตัวเดียวอีกแล้วโอ้ยสิหมานมือละโตอีหลีนะครับผม สามคลิปแล้วได้หนู สามตัวนะครับผม ช่วงนี้หนู เข้ากับดักยากนะครับเนาะเพราะว่าอาหารยังหลายอยู่นะครับเขามันเต็มทงเต็มทาอยู่นะครับผมมันบ่ค่อยอยากนะครับ นี่ฮะหนู รุ่นเทาๆกำลังออมกำลังขวนะครับเนี่ย ตัวเดียวนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวล้อเขาออกหลายๆอีกจักหน่อยนะครับหนูจังมารวมกันหนูตอนนี้ก็แล่นในป่าเขาแล้วครับมันบ่ค่อยเข่าข้างคณะปานใดนะครับผมดักนาคุยก็บ่ค่อยเข่าเพราะว่ามัน อิ่มจังไดบ่เนี่ยอาหารมันหลายครับมันบ่ค่อยเอ่อ เอ่อเข้ากับดักเขาปานใดนะครับผมเอาไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวหาไม้ดีๆใช้ไหมนะครับผมมาซ้ำหมองเก่ากับคือเก่านะครับผมรอบที่แล้วเอาบ่วงมาใส่กระขาดนะครับได้หนูตัวเดียวรอบนี้ก็ได้หนูตัวเดียว เอ้า พอได้อยู่พอได้กินนะครับผมหาอยู่หากินกับจังซี่ครับผมเอาเนี่ยเอานอนบ่ได้ครับมือหมานมือมือบ่หมานนะครับผมเอาไว้รุ่นกันต่อคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สิลงคลิปสั้นๆให้เบิ่งคือเก่านะครับผมเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เอา ไอ้ ขวาใส่ผักหลายๆนะครับ